กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เรามาอยู่กับครอบครัวพ่อไก่นะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาอีกแล้วครับในวันที่9เนาะ
ครับผม
วันที่9พฤศจิกายน 2568 EP ที่97
ครับผม EP ที่97นะครับ
เอาก่อนอื่นขอบคุณ FC ก่อน3ตัวที่คลิปที่96เด้อ
ครับผม
แม่ทองไปหาคุณแม่บางอ่อนเด้อ
ครับ
อำเภอน้ำเกี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
เอาจัดส่งแล้วตัวที่2
ครับ
ไปแม่สาวไปหาคุณแม่บางอ่อนคือกัน
ครับผม
อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ตัวที่3 <coughs> ไปหาคุณพ่อหมุนเด้อ
ครับผม
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
จัดส่งเรียบร้อยเบิดสุโตแล้วให้คำคำคุณคุณออกแม่แพ้ลูก
ครับผม
เอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮือนเจ้า
ครับเอามื้อนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจากรายการพ่อ
สี่ได้กัน
ครับผมมื้อนี้มีอยู่4รายการนะพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นชุดแม่สาวเนาะครับเนาะ
รถแม่สาวเบิด
นี่แหละครับผมเป็นชุดตั้งฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะครับ
เอาตัวแรกก่อน
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวที่หนึ่งเลยพ่อ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านเด้อมีใบ
ครับผมลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านเนาะครับ
อายุ2 ปีครึ่ง
อายุ2 ปีกว่าพี่น้องครับ
พร้อมผสมแขวฟันน้ำนมเพิ่นโลนเหล่มหนึ่ง
ครับผมฟันน้ำนมเพิ่นเพิ่งหลุดเหลี่ยมหนึงเนาะ
โอ้
แต่ว่ายังบ่ทันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ
อัตลักษณ์
อายุ2 ปีกว่าครับ
ลูกเบิ่มพันล้านสูง143บวกลบนะ
พี่น้องครับส่วนสูง143บวกลบเนาะครับ
ถ่ายมาดงให้แต่ข้อยตัวนี้
เนี่ย ท้ายนี่สิบ่145ได้อยู่บ่พ่อ
ได้
เนี่ยพี่น้องครับแม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนครับผม
ข้อย สายทั้งเพชรอุดร
ครับผมเกิดจากแม่สายเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
ว้า
พูดนะพี่น้องครับโอ้ยเอาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นเลยพี่น้องครับ
นี่แหละลูกเบิ่ม หูงอนฟอนไปหาย้อนหาเตยอย่างดี
ครับผมพูดนะ
โอ
โอ้ย้เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ
ย ตาแต้ม
เนี่ย
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับผมอ่องข้อขาว2อ่องนะครับเนาะ
เอา แมน
เนี่ยเมืองพี่น้องครับกีบเล็บกีบเท้านี่ เป็นธรรมชาติมากพี่น้องครับเนี่ยกีบเล็บกีบเท้างามอีหลี
ค่อย
ครับผมเบียก
เบิ่ง
หลายพี่น้อง
หูเบิ่งหูพี่น้อง
เนี่ยเบื้องหน้าตาพี่น้องครับเนี่ย หูวันฟันล่ำนะครับเนาะเนี่ยแม่สายเพชรอุดรพี่น้องครับเบื้องคุณ
โอ้ย
โอ้เขาเปิดกว้างเนาะพ่อเนาะ
แม่นโอ้ยข
พ่อยืนทั้งขางพ่อเลยครับ
วัญทัดมาล่าสองดอกเลยพี่น้องเอ้ยขวัญคู่
พี่น้องเอ้ย
เอาลา
แดดเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อว่างั้นแดดบดพี่น้องครับ
เอา
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยครับผม
โอ้ย มุดเจ้าว่า
ช่วงนี้ก็ พายุเข้าเนาะครับนี่พี่น้องครับเบิ่งเอาก้มหน้าจักหน่อยนะพ่อ
พายุเขาออกไปแล้วออกไปแล้ว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพายุ
พี่น้องครับเอาจุงย่างเลยพ่อบัดนี้เอาย่างวนให้พี่น้องเบิ่งงามๆครับผม
เอามาบันหัว โอ้ยได้เงาได้ข่าวดีขนาดค่อยน้อยแม่น
พี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องครับเบิ่งท้ายพี่น้องครับ
ของไทยของไทย ครบ โอ้ย
ท้ายสวยพี่น้องครับเนี่ย
หางกะลำ เปิดไป49คะแนนลืมบอก
ครับผม 49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดนะครับ
หาวัยรุ่นใจร้อนนะ
ป้าดโถเอาพ่อจุงลงมา
งามงามงามพี่น้องกล้วยแม่นี่เอาไปผสมได้เลย
ครับผมนี่ก็คือเฮาเอาไปนี่รอให้ฟันเพิ่นขึ้นเนาะ
รอฟันเพิ่นขึ้นแล้วผสม
เพิ่นขึ้นพี่น้องครับเฮาจังผสมเอาเพิ่น
แม่นแม่น
รออายุอีกจักน้อยพี่น้องครับเนี่ยเอาเนื้อเอาหนังใส่เพิ่นอีกจักน้อยครับผม
ได้เง่าได้ข่าวพี่น้องเอ้ยลูกเบิ่มพันล้าน
เอาพ่อขาหนาจักน้อยนะครับ
เอาพันธุกรรมดีๆจังสิไปไว้เด้อ
นี่แหละพี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าตอนนี้พ่อเบิ่มเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตุยแล้ว
แต่ผลงานเพิ่นครับผมนี่แหละพี่น้องครับ
เอาพันธุกรรมดีๆจังสิไปไว้
เพิ่นครับผมเอาพ่อทวนเลยครับ
เอากล้วยแม่นี่เด้อเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านมีใบหลอดเด้อ
ครับผม
ความสูงเพิ่น143บวกลบ
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นได้2 ปีครึ่งเอาไปผสมทาฟันเพิ่นหลุดอีกก่อน
ครับ
ทาฟันเพิ่นขึ้นก่อนเขาจังผสมก็ได้ก็แล้วแต่หมู่เจ้า
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไป49คะแนนเด้อ
ครับผม 49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมนแมน
พันธุกรรมดีๆของพ่อเบิ่มพันล้านครับผมผู้ใด
โอ้ยหลับ
กำลังมองหาเนาะครับเนาะเอาไปแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องครับ
ได้เงา เบิ่งท้ายเพิ่นสูงเลยพุ่น
อุ้ยพี่น้องครับ
เอาแต่ละพี่น้องเปิดไว้49คะแนน
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไงครับผม
เอาควายน้อยแม่นี่เด้อ
ครับ
ความสูงเพิ่น133บวกลบเด้อ
ครับผม133บวกลบครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวของเก่าเจริญ
ครับผมลูกสาวของพ่อเก้าเจริญ
แมน
แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายอุทัย
ครับผมเกิดจากแม่สายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
สายอุทัยนี่พี่น้องควายแม่นี่
ผมตอนนี้อายุเพิ่นเท่าใดพ่อ
15 เดือน14 เดือน14 เดือนกว่าสิเข้า15
14 14 15 เดือนเนาะครับเนาะ
เบิ่งขาโลดพ่อใหญ่
ครับผมนี่พี่น้องครับเป็นควายสี
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องครับเหลือง
ตันเมือกเกือก
พันธุกรรมดีๆของ
สีดอกเหล้าหายากพี่น้อง
เอาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นเลยพี่น้องครับ
มาสีดอกเหล้านี่สายอุทัยนี่
มาหูแต่ละพ่อเอ้ยเบิ่งนี่แหละคุณนะหูเชื่อง
ตาแต้มแก้มเจ้ากระจ้ำพูดพูดว่า
ตาแต้มแก้มจ้ำครับผมนี่
เบิ่งอ่องคอ
ข้อพี่น้องครับ
เบิ่งขา
อ่องแข้ง
เบิ่งขาข่อยกับขาคุยพูด
ปาดพี่น้องครับแข้งขาเปรียบเทียบเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งตาสวยมากพี่น้องครับเนี่ยที่สำคัญหัวใหญ่พี่น้องครับหัวหมอทอง
ดอนนะ
เขาเปิดกว้าง
นี่ล่ะสายอุทัยเฮา
ข้างขางเพิ่นเลยครับคุณ
โอ้ย
เอามาหูแต่ละพ่อเบิ่งเนี่ยละรับตามือพี่น้องครับ
เปิดไว้45คะแนนเด้อ
45,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
เป็นราคาเปิดครับผมเอาพ่อย่างจักหน้อยนะครับ
ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้คุ้ยแม่นี่
ครับผมเบิ่งพี่น้องครับเป็นกล้วยที่กระดูกใหญ่อีหลีพี่น้องครับ
ดูกใหญ่ดูกใหญ่
เง่าพี่น้องครับ
เอาเบิ่งท้าย
ท้ายนะพ่อบัดนี้เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งท้ายครับท้ายมะนาวตัดครับผม
นี่ละเขาจังเอิ้นบักนาวตัด
เนี่ย
แข้งขา
แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะพ่อ
สูง153
ครับผมเกิดจากแม่153เด้อพี่น้องเด้อแม่เป็นสายอุทัยนี่แหละพี่น้องครับพูดนะ
ปึ๊บ
อุ้ยเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่ง
พ้วน
พูดนะ
พอสิพาไปประกวดงาน
ครับผมเนี่ยเอาพอทวนเลยครับ
มา เอาควายแม่นี่เด้อความสูงของเพิ่น133บวกลบเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นสายอุทัยลูกเก่าเจริญมีใบ
ครับผม
เปิดใบ45คะแนน
ครับผม45,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
สมข่อยหายากคักบ่
ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะครับเนาะพันธุกรรมข้องพ่อเก้าเจริญ
โอ ย รับตาสุยสุยพี่น้อง
พี่น้องครับ เนี่ย เอาไปไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ยืนคอกเขาอีกจักตัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่มีอยู่แล้วเนาะ
แมนแมนแมน
ผู้ใดที่เป็นมือใหม่ก็ เป็นตะเลี่ยงพี่น้องครับเป็นตะเลี่ยงตะพัฒนาต่อพี่น้องครับผม
ได้ข่าว โอ้เชื่อง เชื่องเลยล่ะกล้วยตัวนี้กินยาก็ดี
เชื่องมากพี่น้องครับ
โอ้ยสีดอกเหล้างาม
สีดอกเหล้างามอีหลีพี่น้องครับเบิ้ง
เอา บ่แก็บใจมาเบิ่งคอกกล้วยพญายไก่ทั้งมาไปสะดวกทั้งมานั่น
ครับผม นี่แหละครับผมผู้ใด
ทั้งไปทั้งมาสะดวก
สะดวกกับเขามาเบิ้งที่หนาคอกหนาฟาร์มได้เลยเนาะพ่อเนาะ
แมน
เอาเบิ้งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
ครับผมมาพบกับตัวที่3เนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่3นี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายสาวแม่นี่เด้อสาวฟันน้ำนมเกื้อกัน
ครับผมแม่สาวฟันน้ำนม
อายุ13เดือน
อายุ13 เดือนครับผม
ความสูง133บวกลบเพิ่นเป็นลูกสาวของเพชรลำโขงมีใบหลอดเด้อ
ครับผมสูง133บวกลบเนาะครับเนาะ
แมน
ลูกสาวของพ่อเพชรลำโขงครับผม
ไป ตัวนี้ก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง
เนี่ย เกิดจากแม่สายทางไหนพ่อ
สายทั้งเพชรอุดรคือกันเด้อ
แม่สายเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
แมน
นี่แหละพี่น้องครับอายุ13
น่าสวย
เดือนครับผม
เปิดไว้39คะแนน
ครับผม39,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งอันใด
เป็นควายสีดอกเหล้างามพี่น้องครับเนี่ย
เป็นหยังก็คือเปิด39มาเบิ่งพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องครับเอาเบิ่งกับหน้าตาไปเลยพี่น้องครับ
พุดหน้าสวย
เนี่ยโอ้ยหน้าตาไหมพี่น้องครับถอดแบบพอมาเลยพี่น้องครับเบิ่ง
ควาย ตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำเอาเบิ่งของข้อ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับผมนี่อ่องข้อ้ขาวสองอ่องพี่น้องครับนี่
เฮ ยพุด พุด เป็นยังไงมูเจ้าวะ
สำคัญพี่น้องครับกีบเล็บกีบเท้า
ขาผม
ขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ถ้าขาดุกๆใหญ่ๆค่อยสุด
ขาใหญ่กระดูกใหญ่พี่น้องครับเบิ่งนี่เบิ่งช่วงทั้งหน้าพี่น้องครับ
พุด เป็นยังไงมูเจ้าวะ
ว้าหน้าตาแม่พี่น้องครับงามพี่น้องครับ
งามงามงามเพิ่นงามโต
เนี่ยหัวหมอทองพี่น้องครับเขาบักใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้ ย
เนี่ยโอ้
อ่อนๆดูป้องคู่
ย กล่องคู่หนึ่งพี่น้องครับ
ขวัญทัดมาล่ากับคู่หนึ่งได้พี่น้อง
เนี่ยเอาพ่อเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นนะครับผม
ขวัญหาบเงินหาบทอง
เนี่ยจุงย่างเลยครับอันนี้
มาละมามามา
นี่แหละพี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ
ครับ
มือนี้เขามีตั้งแต่ชุดแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเอาไปติดตั้งฟาร์มได้เลยพี่น้องครับ
เพิ่ม
เนี่ยเบิ่งท้ายหางพี่น้องครับคุณ
ไทยกับเก่ง ไทยเก่งสุดโต
ท้ายนี่สูงเนาะพ่อเนาะ
แมน
ท้ายนี่สูงโด่งเลยครับ
มันต้องเป็นจังซี่ล่ะควายสายพัฒนาเฮาเนาะมันเป็นควายเราเก่า
นี่พี่น้อง
มาล่ะมา
สีดอกเหล้าพี่น้องครับเบิ้งคุณนะโอ้ยแข้งขาใหญ่แห้งพี่น้องครับอ่อนซ่อน
เออพูด พูด โอ้
กระดูกเพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องครับเบิ้ง
มามา มา
คุณนะป้าดตัวเอาพ่อจุงมาจัดท่าแล้วก็ทวนให้พี่น้องเบิ้งอีกรอบครับผม
พูด พูดบ่ มามามา มีสี่รายการเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เขามีอยู่4รายการพี่น้องครับ
เอาตาเด็ดเด็ดไหมพี่น้องเลย
ผู้ใด มักตัวใดก็
งวดนี่
จดไว้ได้พี่น้องเด้อตัวที่1ที่2ที่3ที่4พี่น้อง
ไม่ เหมาเบิดสุดเลยกับสบายโกเลย
เอาพอทวนเลยครับบัดนี้เอา
เอาควายแม่นี่ความสูง133บวกลบเพิ่นเป็นลูกสาวของเพชรลำโขงอายุ13เดือนเด้อ
ครับผม
เปิดคะแนนไว้39คะแนนเด้อ
ครับผม39,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
สะดวกกับเขาว่าเบิ่งตัวจริงพี่น้องครับเนี่ย
เอา
มื้อนี้เขามีให้เลือกอยู่4รายการ
เฝ้าซื้อจักหน่อยได้พี่น้องเริ่มหายากคักแล้วควายจักหน่อยก็สิแพงเดี๋ยวได้เกี่ยวเขาพายุกันนี้ไปแล้วละ
ครับผมนี่แหละเอาผู้ใด
เบิดแล้ว
บ่สะดวกก็โทรวิดีโอคอลเนาะพ่อเนาะ
แม่น
วิดีโอคอลเข้ามาเบิ่ง อยากเบิ่งหม่องได้เพิ่มเติมก็ทักไลน์ทักเฟซเข้ามาพี่น้องครับ
มาทักเฟซทักไลน์เด้อพี่น้องเด้อกันคนแปลกหน้านี่มิจฉาชีพหลาย
ครับผม
นายห้อยคุ้ยฮะนายห้อยงัวน้ำกันนี่ก็ได้ดบได้เตือนกันไว้ลงเฟซ
ครับ
เอาคุ้ยของเจ้าของไปว่าเป็นคุ้ยของเจ้าของราคาถึกๆพี่น้องอย่าหลงเสีย
ครับผม
ไปซื้อกับคอกที่ไว้วางใจก็สั่นก็ขอเฟซขอไลน์เพิ่นให้วิดีโอคอลเบิ่งเด้อ
ครับผมเป็นไปได้ก็คือมาเบิ่งตัวจริงเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นขันมันไก่
ให้ไปหาหมองที่อยู่ที่เช่าเพิ่นเลยพี่น้องครับที่อยู่คอกเพิ่นเลย
ขันไก่
นี่ก็คือเฮาสิมั่นใจได้อีกแบบนึงเลยล่ะพี่น้องครับ
ขันไก่เลยขันไว้วางใจข้อคุ้ยพ่อใหญ่ไก่ก็เป็นวิดีโอคอลก็แจบใจก็ได้มันบ่เป็นหยัง
ครับผม ครับ ครับผม
เอา
เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่4เนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่4เนี่ยสถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอาคุ้ยหน่อยแม่นี่เด้อสาวฟันน้ำนมคือกัน
ครับผมแม่สาวฟันน้ำนม
เพราะ ความสูงเป็น130บวกลบเด้อ
ครับผมสูง130บวกลบครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์เด้อ
ลูกสาวของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์
อายุเพิ่นนี่ได้13เดือนคือกัน
ครับผมอายุ13เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ลูกสาวของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์ สูง 130บวกลบพี่น้องครับ
13เดือน เปิดไว้33คะแนน
ครับผม 33,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับ
แมน
แม่เพื่อนนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายเพชรอุดร
ครับผมเกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
หูงอนฟอนลำนี่ทั้งย้อนทั้งเต้ย
พี่น้องครับเบิ่ง บู ท้ายมะนาวตัดพี่น้องครับเนื้อหนังดี
โอ้ยสีเหลือง
ครับผม
แดดออกมาดิสีเหลืองปันเหลืองหุ้ย
ครับนี่แดดถึกแดดแล้วพี่น้องครับแดด
โอ้ยหน้าเจ้าว่าเค็ด
โอ้ยพุ่นนะ
งามงาม
เบื้องหน้าตาพี่น้องครับนี่
ยอด
ตาแต้มพี่น้อง
ตาแต้มนะ
เนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำ
แก้มเจ้ากระจ้ำนะเห็นบ่
ครับอ่องข้อขาวสองอ่องชัดเจนมากพี่น้อง
แม่
นี่เบื้องแข้งขาพี่น้องครับกีบเล็บกีบเท้าดีเลยพี่น้องเด้อ
โอเค งามงามโอ้ยตัวนี้ก็
นี่เบื้องช่วงทั้งหน้าเพิ่นพี่น้องครับเอาพ่อไปยืนทั้งขางเพิ่นเลยครับยืนทั้งขางเลยนี่พี่น้องครับเบื้องช่วงทั้งหน้าเพิ่น
งามเพิ่นงามตัว เห็นบ่
หน้าสวยมากพี่น้องครับเนี่ยโอ้
น่าสวยน่าสวยเอาเบิ้งหาง
ยพุ่นนะ
เบิ้งท้ายเบิ้งหางหางสวย
เป็นย่างได้พ่อพุ่นนะ
เอาเบิ้งท้ายเบิ้งท้าย
เป็นกล้วยที่เนื้อหนังดีมากพี่น้องครับเนี่ยไทยโอ้ไทยใหญ่พี่น้องไทยใหญ่หางหลายพี่น้องครับ
แมน เฮ้ยพูด
พุ่นนะ
ไป33คะแนน
สีเหลืองทองพี่น้องครับเพิ่ง
แมน
พุ่นนะ
โอ้งามอยู่พี่น้อง
ลูกสาวของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์เนาะ
โอเค
โดนๆเขามีมาเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์นี่พี่น้องครับ
แมนแมน
เนี่ย
บิ๊กบุรีรัมย์เป็นลูกของผู้ใดก่อนเหรอลูกไก่
ของบิ๊กอุทัยครับผม
มีอุทัย
นี่แหละพี่น้องครับ พุ่นนะเบิ่งเอาพี่น้องครับบู๊ยพุ่นนะ
โอ้ หยุดทวด
พุ่นนะบู๊ยเอาทวนอีกรอบพ่อเอา
เอาคุยแม่นี่เด้อความสูง130บวกลบ
ครับผม
อายุเพิ่น13เดือนเป็นลูกสาวของบิ๊กบุรีรัมย์เด้อ
ครับ
เปิดไว้33คะแนน
ครับผม 33,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับ
แม่น ยกสุด4ตัวนี่มีส่วนลดหลาย
ครับผมหรือว่าพี่น้อง สะดวกจับเป็นคู่ก็ได้เนาะ
แมน
พี่น้องมักตัวที่1ที่2ที่3ที่4จับใส่เป็นคู่กันก็ได้
จับใส่เป็นคู่ก็มีสิทธิ์ลดหลาย
หรือว่า พี่น้องท่านใดพอมีกำลังยกชุดไปเลยก็ได้พี่น้องครับเป็นชุดตั้งฟาร์มเลย
แมน
เฮาก็จะมีราคาพิเศษให้เนาะครับ
แมน
เอาพ่อฝาก FC นะครับบัดนี้เอา
เอาขอบคุณหลายๆเด้อทุกการติดตามโทรมาหลายหลาย
ครับ
ไอ้คลิปที่96เนาะผู้บ่ได้ก็เอาเบิ้งซีตัวนี่ไป
ครับผม ครับ
พญายไก่ก็เปิดราคาตามเนื้อผ้า
ครับผม
กับราคาปัจจุบัน
ครับ
ราคาปัจจุบันมันก็มีตัวถืกตัวบ่ถืกตัวแพงตัวบ่แพง
ครับผม ครับแต่ตามเนื้อผ้าเนาะพอเนาะ
ก็ตามเนื้อผ้าถึงกล้วยมันเดี๋ยวนี้ก็อึดอยากคักแล้วเดี๋ยวนี้มันอึด
ตามเนื้อผ้าพี่น้องครับ ครับผม
หาเล่มไปเทละตัวสองตัวไป
ครับ
เอาสันเด้อพี่น้อง
ครับผมเอาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามเนาะครับเนาะ
ครับ
ช่องใบบุญ Channel ครับผมขอค่อยพอไกลเนาะครับ
คือเก่า
นี่แหละพี่น้องครับผมเอา
เนี่ย
กะของแถมเขาก็ยังเป็นกระดิ่งที่เก่าเนาะพอเนาะ
กระดิ่งแถมสุดโต
กระดิ่งพี่น้องครับกระดิ่งกับ
สนตะพะสนตะไคร้ไม่ให้เบิดสุดโตเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเป็นกระดิ่งกับเข้าเปลี่ยนสายสะพายไม้ให้เนาะ
ให้ว่าแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดอีกนี่
พี่ คุณนะ นี่ก็คือเขาเฮ็ดให้ไว้เรียบร้อยพี่น้องครับ
แมนแมนแมนให้สบายใจ
เขาทายไปแบบใดพี่น้องก็สิได้ไปแบบนั้นแหละพี่น้องครับเบิ่ง
แมน
คุณนะโอ้ยพี่น้องครับเอาเป็นจังไดกะ
อ่ะ เอา อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งให้หมู่ข่อยเนี่ย
ครับผม
เอาแต่ละครับผม
เอาแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ